ร่วม pajonpai โดย เอวิสเรนนาคา รับรถทุกสนามบินทั่วประเทศไทย ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า เที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้าในวันนี้ ก็ยังคงตามติดพันธกิจการช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยคนวีโก้หัวใจพอเพียงที่อำเภอท่าวุ้งและบางลี่กันค่ะ คุณผู้ชมคะตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาลท่าวุ้งเนี่ยนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมที่กองทัพบกจัดมารวมไว้นะคะ เวลามีใครเข้ามาบริจาคเนี่ยก็จะมารวมที่นี่ แล้วก็จะให้อบตแต่ละที่นะคะเข้ามา แล้วก็มารับไปตามจำนวนที่ลูกบ้านของตัวเองต้องการอย่างนี้ค่ะ แต่ละอบตเขาก็มาแล้วก็บรรทุกไปนะคะ แจกจ่ายกันไปสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลลึกเข้าไปนะคะ ก็จะพายเรือเอานำไปส่งให้กับคนที่ไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ แต่สำหรับคนที่สามารถเดินทางมายังหน้าโรงพยาบาลได้ก็เดินทางมาแล้วก็มารับมอบด้วยตัวเองค่ะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากเอ่อตำบลไหนคะ
ผมเป็นเกษตรอำเภอ
อ๋อ เป็นเกษตรอำเภออำเภอไหนคะ อำเภอท่าวุ้งและอันนี้จะเอาไปแจกให้
ตำบลบางลี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จำคุยนิดนึง อันนี้เป็นกำนันกำนันอะไรคะ
กำนันกิติ
กำนันกิตินะคะ มาจาก
ตำบลบางลี่
ตำบลบางลี่ อันนี้บรรทุกไปคันเดียวหรือว่าหลายคัน
คันเดียวคันเดียว
คันเดียวแล้วพอแจกกันเหรอคะลูกบ้าน
ไม่พอครับที่จริงเนี่ยประชากรของผมหลังคาเรือนในตำบลผมพันสี่ร้อยหลังคาเรือน
ได้ไปกี่ชุดคะวันนี้ อือฮึเข้าไปแล้ว
นะประชากรสี่พันกว่าคน
ค่ะ น่ะแล้วอย่างนี้ได้ไปกี่ชุดคะวันนี้
เนี่ยได้ไปแปดสิบกว่าชุดแล้วมั้งแปดสิบกว่า
โอ้แต่ว่ามาทุกวันหรือเปล่าคะ
ก็ที่จริงก็ผมพักอยู่ที่อำเภอนะเพราะผมคอย
หมายหมายถึงว่ามามาเอาของเข้าไปให้ลูกบ้านทุกวัน
ก็ก็จะมีศูนย์จะมีศูนย์ตั้ง
ศูนย์อยู่ตรงนู้นด้วยแล้ววันนี้ก็มารับจากนี้ไปสมทบที่นู่น
ครับ
แล้วก็แจกจ่ายที
ครับครับ
บางครั้งเราบริหารจัดการกันเนี่ย คือว่าประชากรเรามีอยู่พันครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
หรือห้าร้อยครัวเรือนเนี่ย คราวนี้เวลาเนี่ยบริหารจัดการคือพวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อย่างหมู่แบบของบางที่ก็มาร้อยชิ้น บางที่มาสองร้อยบางที่มาสามร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบริหารจัดการว่าเอาหมู่นี้มีหกสิบหลังคาเรือนผู้ใหญ่บ้านก็เซ็นรับชื่อไป
อือฮึ ค่ะได้ไป
แล้วจะเวียนไปจนครบเก้าหมู่อย่างบางลี่ก็สิบสิบกว่าหมู่อย่างเงี้ยจะเวียนกันไป
อ๋อค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็
คือจะได้ครบรอบกัน
ค่ะก็หมายความว่าทุกบ้านก็จะได้รับเหมือนกันไม่มีใครตกหล่นแล้วบ้านที่ที่เข้าไปนี้ยังไงคะท่วมหนักเลยหรือเปล่า
จะได้ทั่วถึง ครับ หนักสองเมตรสามเมตร
คือ
คือ
ต้องเข้าเรือเออต้องพายเรือไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าจะไม่แจกแค่แค่ชุดของผมมาห้าหกห้ากิโลกว่า แค่นั่งเรือไปกลับก็ชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะค่ะคือชาวบ้านไม่มีไม่มีโอกาสที่จะออกมาเลยมันลำบากมากแล้วท่วมมานานแค่ไหนแล้วคะ
ลำบาก ครับ เพราะว่าเขา มันเดือนกว่าแล้วครับ
กำลังทำส้มตำเพื่อที่จะมาเลี้ยงชาวบ้านที่อำเภอท่าวุ้งนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นั่งรถ จี เอ็ม ซี ของทหารมานะคะจากค่ายทหารในตัวเมืองลพบุรีผ่านมาที่อำเภอท่าวุ้งน้ำมันเยอะจริงๆเลยอ่ะไม่เข้าใจเลย แม้ว่าสถานการณ์น้ำเหนือขณะนี้กำลังไหลลงมายังภาคกลางตอนล่างผ่านลงมายังพื้นที่ของชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องชาวลูกน้ำเค็มจังหวัดสมุทรสาครที่มีหัวใจเหมือนหนังน้ำหวานที่นำอาหารจากแพกุ้งมาช่วยผู้ประสบภัยอาจจะต้องเผชิญภาพเหตุการณ์เดียวกันแต่ทว่าพวกเขาไม่เคยย่อท้อและยังคงเป็นกำลังใจสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนต่อไปค่ะ กองทัพบกโดยททบขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้ที่จุดรับบริจาคด้านหน้าททบห้าหรือโอนเงินเข้าบัญชีททบช่วยภัยน้ำท่วมบัญชีออมทรัพย์ธนาคารทหารไทยสาขาสนามเป้าตามหมายเลขบัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้ ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆว่าผักชนิดใดสามารถบำรุงและลดการอักเสบบริเวณถุงใต้ตาได้ตอบหนึ่งมันฝรั่งสดหรือตอบสองมันฝรั่งทอดรีบส่งไปรษณียบัตรเข้ามาตอบคำถามเพื่อลุ้นรางวัลประจำเดือนธันวาคมผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวนห้าท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์จากเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมี